อยู่โรงพยาบาลคือเก่าจ้ะ <laughs> นี่จ้ะอุ้ยมาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะนี่ผู้ใดเคยกินจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้กูสักคนจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ะมันเดี๋ยวนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินนี่ละจ้ะเมื่อนี้สาวปลาสิพามากินบักผีผ่วนแต่ว่ามาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะอันไปขึ้นมื้อนั่นล่ะพี่น้องนี่เอามาหลายมื้อละถ้าเอามาหลายมื้อมันก็สิเป็นดำๆจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นหน่วยเหิมๆจ้ะมาพร้อมกับแจ่วปลาแดกเหนียวๆตุยๆจ้ะคือเก่าจ้ะพี่น้องอยู่โรงพยาบาลคือเก่าจ้ะ <laughs> นี่จ้ะอุ้ยมาจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะอืมอืมปะเพิ่มพอดีพี่น้องอืมอืมมันก็แจ่วน้ำสิบ่แค่มันสิออกต้มๆเนาะหน่วยดิบแต่หน่วยสุกมันสิเป็นแบบนั้นหน่วยสุกนี่สิหวานต้มๆมันหวานจังหน่อยนี่ผู้ใดเคยกินจ้ะอืมแจ่วแฟนเห็นมาให้สงสัยยานมาพริกอยู่หอมเบิดพี่น้องเห็นมาเอาเจาะอืมสมหน่วยดิบมันอืมใครกินตอนสดๆจะแซ่บมากเลยนี่หน่วยเฮิมค่ะหมากผีผ่วนเขาต้องเอาเปลือกมันออกด้วยจ้ะเพราะว่าเปลือกมันสิเป็นคล้ายๆเนาะกินก็ได้แต่ว่ามันหักสิคันปากบ่มีไผพากิน <laughs> แต่ว่ากินก็บ่เบื่อพี่น้องพัดก็จะเริ่มสิแซ่บอืม อืม อยู่แต่โรงพยาบาลอยากกินหยังแบบ ส้มๆส่วงๆนะพี่น้อง อืม ตำบักหุ่งนี่ว่ากินซุมื้อ อืม อืม เปลือกมันจะเป็นคล้ายๆเนี่ย อืมพี่น้อง เนื้อนิ่มๆ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เด้อจ้ะ หมากอีหยังนั่นจ้ะ หมากผีพวน บ้านสาวปลาเอิ้นหมากผีพวน หืม สงสะใจ อันนี้คือบ่คันแก่แห้ง ถ้าหน่วยแก่มันสิเป็นในดำๆ อันนี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่จังหน่อยบ่คันแก่แห้งพี่น้อง โอ้ย แจ่วคุยบัดเดียวก็เบิด ประหยัดคักประหยัดแหน่ผู้เฮ็ดก็ได้ข้อยละเงิด อืม ป๊า เนาะ ส่วง ช่วงนี้ก็สิเห็นแบบบรรยากาศเศร้าไปอยู่ตั้งแต่โรงพยาบาลเลยจ้ะ พุ่นละเด็กน้อยเศร้าพุ่นละ แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นแน่แล้วจ้ะ ก็สิไข้แน่ อีกจักมื้อสองมื้อก็สิได้ออกมาจากจ้ะพี่น้อง เอาอยู่ค่ะ อืม แซ่บ อีกแล้ว เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะเด้อจ้ากราบสวัสดีจ้า